ต้องบอกว่างานนี้ตอบโจทย์หลายอย่างเหมือนกันค่ะ ก็คือหนึ่งคือเรื่องเวลา แล้วก็ต้องบอกว่าเราเป็นคนชอบเที่ยว ชื่อนุชค่ะ ธีรนุชสืบสันติกุล อายุ ยี่สิบ ไม่ใช่ <laughs> อายุ สามสิบสอง ขวบค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นวิศวกรโรงงานค่ะ ดูเรื่องการ planning เครื่องจักรให้ในการผลิตในโรงงาน ตอนแรกอะก็คือเราไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนเลย แล้วก็อยากรู้ในเรื่องของการลงทุนสำหรับตัวเอง ก็เลยศึกษา แต่คราวนี้ก็ศึกษาแล้วมันได้แค่ระดับหนึ่ง ก็เลยมองหางานหรือว่าความรู้ใหม่ๆที่จะเอาไปเพื่อใช้ให้กับเป็นตอนแรกก็คือเพื่อประโยชน์ตัวเองเลย แต่ก็รู้สึกว่าเออพอเราได้มีความรู้เราก็อยากถ่ายทอด ก็เลย มาที่ W Advisory ค่ะ ปีนี้เข้าปีที่หกแล้วค่ะ รายได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้า หลักปลายๆถึง หก หลักค่ะ สามารถจัดสรรเวลาในการที่เราจะบริหารเรื่องเที่ยวด้วยเรื่องงานด้วยและอย่างก็คือ เนื่องจากพอเป็นเรื่องเงินอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็ยังเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย สามารถทำให้เขาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องเงินที่เขาเผชิญอยู่ อย่างน้อยก็มีเราเป็นเพื่อนช่วยคิดค่ะ ฝากกดไลค์กดหัวใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็หรือว่าถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยว มาตอบให้